ครับเดี๋ยวเราจะมาเคาะในกอหญ้านะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น Hunter V6 ครับ ตีลงจากกอหญ้าแล้วใส่เลยครับนี่ครับ Hunter V หก ปลาช่อนตอนนี้น้ำท่วมนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ Hunter V หก ครับกับปลาช่อนครับ หมายข้างทางนะครับน้ำท่วมๆครับตอนนี้น้ำท่วมหญ้าก็เคาะเคาะเคาะเบาๆนะครับมีตัวเดี๋ยวมันออกมากัด นี่ครับ Hunter V หก ครับสุดยอด